สวัสดีค่ะ อุ๋ม PannitaP นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ อุ๋มจะมาพูดถึงเครื่องสำอางยี่ห้อ MAC นะคะ หรือ MAC Cosmetics นั่นเอง ซึ่ง อ่าเป็นเครื่องสำอางชนิดยี่ห้อแรกเลยที่อุ๋มเริ่มใช้นะคะ ตอนที่แต่งหน้า ก็คือเดี๋ยวอุ๋มจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันว่าอุ๋มมีอะไรบ้าง เป็นการพูดคร่าวๆนะคะ แล้วก็จะใช้แต่งหน้าด้วย แต่ถามว่าอันนี้ใช้ใช้เวลาซื้อสะสมมาหลายปีนะคะ ก็มีประมาณนี้ ตอนนี้เดี๋ยวจะหยิบขึ้นมาโชว์ทีละชิ้น ก็ตั้งแต่ เริ่มแต่งหน้าเลยแล้วกัน ผมจะได้แต่งไปด้วยเลยนะคะ อันแรกเลยที่อุ๋มใช้นะคะ จริงๆเราก็ต้องลงมอยเจอไรเซอร์ก่อน ตอนนี้อุ๋มลงมอยเจอไรเซอร์กับกันแดดมาแล้ว มอยเจอไรเซอร์กับกันแดดก็ใช้ปกติค่ะ ผมก็ใช้มอยเจอไรเซอร์ของ Laneige นะคะ ที่เป็นเจลครีม แล้วก็กันแดดของ Biore ตอนนี้ ซึ่งอันนี้อุ๋มมีตัวนี้นะคะ Face Protection นะคะ เห็นไหมเอ่ย เอส พี เอฟ ห้าสิบ อันนี้เป็นเหมือน ตัว primer ของเขานะ นี่ที่ผมลองใช้ซื้อมาใช้นะคะ เนื้อจะเป็นยังไงเดี๋ยว บีบออกมาให้ดู เนื้อของมันจะเป็นขาวๆนะคะ อย่างนี้มีส่วนผสมของน้ำ แล้วก็ทาที่หน้าได้เลยค่ะ โอเค พอทาเสร็จเรียบร้อยหน้าก็จะมีความรู้สึกดึงๆขึ้นนะคะ แล้วก็มันๆเล็กน้อย โอเค ต่อมาเราก็จะทา บี บี นะคะ บี บี ของ MAC ซึ่งจริงๆแล้วเขาเรียกว่า Beauty Balm นะคะ ตัวนี้มี เอส พี เอฟ สามสิบห้า พี เอ บวกบวกนะคะ อันนี้เป็นสีอะไร รู้สึกเขาจะมีสีเดียวนะ เพราะว่าเนื้อมันจะเป็นออกสีอมชมพูนะคะ ตัวนี้ อุ้มจะใช้ บี บี ที่สีอมชมพู แต่ว่าตัวรองพื้นอุ้มใช้เป็นสีออกเหลือง เพราะว่าผสมกันออกมามันจะเหมาะกับเหมือนเป็นคอมบิเนชันที่เหมาะสมกับผิวหน้าเอเชียอย่างเรานะคะ อันนี้คือสีของ บี บี นะคะ จะออกชมพูชมพู อ่ะ แล้วก็จะทาเลย บี บี เรียบร้อยนะคะ ก่อนที่จะลงรองพื้นผมจะลง highlighter ก่อน ซึ่ง highlighter ของ MAC นะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะ MAC Prep and Prime นะคะ ด้านหลังเขียนว่า Prep and Prime เห็นไหมเอ่ย Highlighter นะคะ สี Radiant น่าจะใช่นะ Radiant Radiant Rose นะคะ
ด้านในจะ
เป็นอย่างนี้นะคะ มีหัวบิดบิดได้ มีเสียงบิดบิดอย่างนี้ เห็นไห พอบิดเนี่ยมันก็จะมีเนื้อครีมออกมา ซึ่งเนื้อจะเป็นสีค่อนข้างชมพูนะคะ แล้วก็ทาเลยที่ผมจะทาคือช่วงตานะคะ ตรงใต้ตานะคะ แล้วก็จมูกปากและคาง ค่ะ ซึ่งไฮไลท์ที่ผมบอกนะคะ ส่วนที่ผมจะทาก็คือตาจมูกปากและคางนะคะ ก็คือตรงนี้จมูกตรงปากนะคะ แล้วก็ตรงนี้ มาเรามาเริ่มกันเลย เวลาบิดออกมานะคะ ก็จะมันก็จะป้ายลงไปได้ หรือจะป้ายใส่ตรงหลังมือก่อนก็ได้ แล้วก็มาทา บางทีมันก็จะออกมาเยอะ ผมจะแนะนำแปรงที่ MAC ที่ผมใช้ในการเกลี่ยพวก highlighter นะคะ ก็คือจะเป็น MAC เบอร์ สองแปดหก ลักษณะแปรงเป็นอย่างนี้นะคะ เหมือน Duo Fiber เพราะว่ามีแปรงเป็นสองสีอย่างนี้นะคะ วิธีการก็คือว่าเราจะเกลี่ยตามเส้น เหมือนเส้น ผมเรียกว่าเส้นตีนกา เส้นผิวหนังของเรานะคะ จะเห็นว่าเส้นผิวหนังอุ่มไปทางนี้ อุ่มก็จะเกลี่ยตามไป ถ้าเกิดไม่ไม่ไม่ใช้แปรงใช้นิ้วก็ได้นะคะ ได้ผลใกล้เคียงกัน ส่วนของปากนะคะ ถ้าเกิดมีแปรงคอนซีลเลอร์ที่เป็นลักษณะแบนๆนะคะ เราจะสามารถจัดการกับรูปปากเราได้สมมติถ้าเกิดอยากมีตรงช่วงโบอย่างเงี้ยแหลมลงไปเยอะเราก็สามารถเอาคอนซีลเลอร์จัดการได้แต่ตอนนี้อุ้มไม่มีนะคะ เราก็จะแค่ ไล่อย่างนี้รองพื้นอุ้มจะเป็นสีออกเหลืองนะคะ ตัวนี้นะคะ Pro Foundation เอส พี เอฟ สิบ นะคะ Pro Long Wear นะคะ ซึ่งเป็นสี เอ็น ซี ยี่สิบห้า ค่ะ เนื้อจะออกเหลืองๆ เอ็น ซี ยี่สิบห้า อันนี้ โอเค มี เอส พี เอฟ อยู่ สิบ นะคะ พวกที่มี เอส พี เอฟ บางทีเอาไปถ่ายรูปแล้วจะเสี่ยงนิดนึงนะ หน้าเราอาจจะแบบเรืองแสงได้เวลาโดนแฟลชอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้ผมจะใช้เล่นกับแปรงของมันนะคะ ซึ่งแปรงที่ผมใช้นะคะ จะเป็นแปรงสองสีอย่างนี้ ก็คือ MAC หนึ่งแปดเจ็ด นะคะ MAC หนึ่งแปดเจ็ด เป็นลักษณะนี้ บีบรองพื้นลงมานะคะ เราก็จะวนๆ อย่างนี้ เป็นการทำให้เปลืองรองพื้น แต่ว่าอ่ะเพื่อความจะได้ดูว่าอุ่มใช้แปรงอะไรบ้างนะคะ ได้มาเล่าให้ฟัง ถามว่าจำเป็นไหมอุ่มเฉยๆค่ะ อันนี้มันค่อนข้าง loose อะอุ่มชอบแปรงที่แบบเนื้อแน่นๆมากกว่า แต่การลงรองพื้นด้วยแปรงแบบนี้นะคะ จะทำให้ดูเรียบเนียน แล้วก็ดูบางกว่าใช้มือเกลี่ยๆ เพราะมือเกลี่ยๆมันจะทำให้แน่นกว่า ก็หมุนๆๆไปนะคะ นี้ อุ่มมีตัวแทนมาก็คือ Sigma นะคะ อันนี้เป็น Flat Top Synthetic Kabuki นะคะ สูมชอบตัวนี้มากกว่า เพราะว่าความแน่นของมันนะคะ ต่างกันเลย อันนี้ทำถามว่าทำให้หน้าเนียนไหม ทำให้หน้าเหมือนลงรองพื้น ก็คือ ก็คือลงได้เหมือนแบบเนื้อมันจะแน่นกว่าค่ะ หลังจากลงรองพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าเราก็จะดู ดีขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ เราจะลงคอนซีลเลอร์เพิ่มอีกสำหรับคนที่แบบต้องปกปิดมากๆอย่างเช่นตาอุ๋มตอนนี้เพราะว่าอุ๋มขาดการพักผ่อนมากๆแล้วอุ๋มนอนดึกมากๆนะคะ เราก็ใช้คอนซีลเลอร์ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ว่าชอบยี่ห้ออะไรนะคะ
ค่ะ
คอนซีลเลอร์ที่อุ๋มจะใช้วันนี้ Under Eye Base นะคะ ตัวเดิมเลย อันนี้เป็น Mineral Rice Skin Finish Natural นะคะ สี Medium Plus มันก็เป็นแป้ง แป้งฝุ่นอัดแข็ง ใช่ ไม่ใช่แป้งเค้ก ไม่มีผสมรองพื้นนะคะ นี่เป็นแป้งฝุ่นอัดแข็ง ก็ลองใช้ดูจะใช้แปรง ทาที่หน้าเลยนะคะเราก็สามารถจะใช้แปรงได้หลายเบอร์นะคะ
ค่ะแล้วในการลงแป้งนะคะ
ซึ่งวันนี้ปกติผมจะใช้เป็น MAC หนึ่งสามสี่ตัวนี้นะคะ ที่ขนลักษณะนี้นะคะ เพราะมันอันใหญ่ดีเหมือนป้ายไปสามทีก็เต็มหน้าแล้ว หรือว่าใช้อันนี้ค่ะ MAC หนึ่งแปดสองอันนี้ หนึ่งสามสี่ กับ หนึ่งแปดสอง เทียบกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นเหมือนคาบุกิ เนื้อมันก็จะ อ่า แน่นกว่า แล้วก็กลมๆ สามารถจะแบบเข้าไปตามร่องอะไรอย่างนี้ได้มากกว่า โอเค งั้นวันนี้อุ๋มเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้บ้างนะคะ เพราะปกติใช้ MAC หนึ่งสามสี่ อยู่บ่อยแล้ว
ตามปกติ
อันนี้เลย ให้เริ่มกดที่ช่วงใต้ตาก่อน ใช้วิธีกดนะคะนี้ แล้วก็ปัดโซนอื่นๆ เนียนแล้วเรียบร้อยแต่รู้สึกว่าหน้าหนามาก ที่อุ๋มไม่ชอบตัวนี้ เพราะว่าทาแล้วรู้สึกหน้าหนักนะคะ หน้าเนียนเลย แต่ว่าจะรู้สึกว่าหน้าหนา อาจจะเพราะว่าอุ๋มลงรองพื้นแล้ว บี บี แล้วอะไรอย่างนี้ด้วยก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดคนอื่นใช้อาจจะดีแล้วมีวิธีการไหนช่วยบอกเมื่อลงแป้งเรียบร้อย
ด้วยนะคะตัวนี้
อุ๋มก็จะย้ายมาดูแลตรงปากก่อนที่จะย้ายไปที่อื่น โดยที่อุ๋มจะเขียนดินสอเขียนขอบปากนะคะ วันนี้จะเปลี่ยนวิธีหน่อย โอเค พอเขียนขอบปากเสร็จมันก็ลงลิป อ่า ลงพวกลิปบาล์มหรือลิปบำรุงไว้ ก่อนที่จะทาลิปสติกตอนขั้นสุดท้ายเนี่ย มันจะได้ปากจะได้แบบนุ่มๆนิ่มๆ ไม่มีส่วนของรอยแตกนะคะ นี่ค่ะ คิว นี่นะคะ ลิปบาล์ม เอส พี เอฟ สิบห้า ซื้อมานานแล้วอะ จริงๆควรจะทิ้งแล้วอาจจะหมดอายุไปแล้วค่ะ ต่อมาก็ถึงของแก้มนะคะ แก้มในวันนี้อุ๋มมีสีโปรดมากของ MAC แต่ว่ามันเป็นรุ่นที่เป็นอยู่ในคอลเลกชันเหมือน limited เนาะ ชื่อ Happy Together นะคะ เป็นสีอย่างนี้ นี่คือชอบที่สุด ซึ่ง Blush On ของ MAC เนี่ยมีหลายสี ชื่อสี Solar Ray นะคะ เป็น Mineralize เหมือนกันนะคะ ว่าจะแต่งหน้าออกสีโทนส้มๆ เหลืองๆนะคะ ก็จะเป็นอันนี้นะคะ
ก็เวลาจะลง
สีนี้ Blush On นะคะ ก็จะใช้เป็นแปรงนะคะ MAC หนึ่งหกแปด หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ลองดูก็ได้ จริงๆหัวกลมก็มี แต่ว่าอุ๋มชอบหัวแบบนี้มากกว่า มันเหมือนง่ายมากกว่า ซึ่งแปรงอันนี้ใช้ลงเป็น powder powder brush ได้ด้วย สามารถลงใช้ลงแป้งได้ด้วย ก็ลงเลยค่ะ เล็งตรงกระดูกไว้นะคะ กระดูกแก้มตรงนี้นะคะ แล้วก็ ผมลงเป็นลักษณะให้หน้าดูรีหน่อยละกัน แล้วแต่คนชอบนะคะ เวลาทาแก้มนะอาจจะทาเป็นกลมๆก็ได้ แต่ว่าผมชอบแบบนี้มากกว่า
솔직히 말해 아직은 잘 모르겠지만 하나만 말할게.
โอเคค่ะ ตรงแก้มก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไฮไลท์ตรงส่วนของจมูกแล้วก็หัวคิ้วตรงนี้นะคะ ไฮไลท์เนี่ย อุ้มใช้สีนี้เป็นไฮไลท์เลย สีที่อุ้มว่าอุ้มชอบที่สุด Happy Together นะคะ ถ้าเกิดมีใครมีลักษณะ เอ่อ เนื้อเป็นสีอย่างนี้นะคะ เราสามารถใช้เป็นไฮไลท์ได้ อุ้มก็ใช้ อุ้มก็เติมเลยนะคะ ช่วงหัวคิ้ว แล้วก็จมูก ตัว MAC นะคะ Wonder Woman นะคะ ข้างในเป็นอย่างนี้ ผมจะบอกว่าผมทำแตกตั้งแต่อาทิตย์แรกที่ผมได้มาเป็นของขวัญวันเกิด ไม่เป็นไรเราใช้ได้นะคะ ก็ทำเป็นเหมือน shading นะคะ จะเป็นทำเป็นรูปเหมือนเลขสามนะคะ ฝั่งนี้ก็จะทำเป็นเหมือนตัว E โอเค งั้นมาดูกัน ผมใช้สีประมาณนี้แหละ สีน้ำตาลน้ำตาลนะคะ ทิ้งไปแล้วก็ อย่าให้เยอะเกินไป ถ้าเยอะเกินไปน่าจะดำนะ แล้วก็ไล่ไปช่วงไหล่ผมนะคะ ตรงนี้ ซึ่งในตลับนี้นะคะ จะมีสามสีอาจจะมองไม่เห็นเพราะผมไม่กล้าก้มมาก นั่นไงหล่นลงไปแล้วอะ อ่ะ นี่นะคะ สามตลับนี้ ตลับนี้ก็จะมีสามสีนะคะ คือสีทองนะคะ ช่วงด้านบนจะเป็นสีทอง แล้วก็สีน้ำตาล แล้วก็สีน้ำตาลส้มๆ
If ever close your eyes
หน้าเสร็จแล้วนะคะ ผมจะไฮไลท์ช่วงจมูกไปด้วยเลยนะคะ ช่วงจมูกเนี่ยจริงๆจะใช้พวก blush มาไลท์ก็ได้หรือใช้นิ้วก็ได้ แต่วันนี้ผมจะลองใช้เป็นแปรงนะคะ อันนี้ อันนี้เป็น Sigma นะคะ Eye Shading แต่ว่าใช้ด้วยกันได้
말도 안 돼 나도 몰래 너만 바라보게 됐어. 미워해봐도 애를 써봐도 숨겨봐도 안 되는
นี่นะคะ จมูกก็จะดูเป็นสันเป็นคมขึ้นมา โอเค อันนี้หลังจากช่วงหน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ
꿈을 꿔봐도 너뿐인 걸 말도 안 되지만 널 사랑해.